พระเมฆิยเถระ ท่านเป็นผู้อุปถากพระบรมศาสดาองค์หนึ่ง ได้สำเร็จพระอรหัตผล นับเข้าในพระอสีติมหาสาวกผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ประวัติพระเมฆิยเถระ ท่านพระเมฆิยเถระ ท่านมีกำเนิดในตระกูลแห่งเจ้าศากยะ ในพระนครกบิลพัสได้นามว่าเมฆิยะ เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้ว ซึ่งท่านได้เคยเป็นผู้อุปถากพระบรมศาสดาองค์หนึ่ง ซึ่งมีในเรื่องดังต่อไปนี้ ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณจาลิกะบรรพตในกรุงจาลิกา ที่ท่านพระเมฆิยะเป็นอุปถาก วันหนึ่ง ท่านพระเมฆิยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลลาพระองค์ เข้าไปบิณฑบาตในชันตุคาม เมื่อได้รับพระพุทธานุญาตแล้ว เวลารุ่งเช้าได้เข้าไปบิณฑบาตในบ้านนั้น เมื่อเวลากลับจากบิณฑบาตเดินมาตามริมฝั่งแม่น้ำกิมมิกาลา ได้เห็นสวนมะม่วงมีอากาศร่มเย็น เป็นที่น่ารื่นรมใจ ใครจะกลับมาทำความเพียรที่สวนนั้น ครั้นกลับมาแล้วจึงเข้าไปกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ตรัสห้ามว่า ดูก่อนเมฆิยะ เธอจงรอก่อน ดังนี้ถึงสามครั้ง ท่านพระเมฆิยะไม่เชื่อฟัง กราบทูลลาแล้วลุกขึ้นจากอาสนะ ถวายบังคมพระองค์ แล้วหลีกไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในสวนมะม่วงนั้น แต่หาได้สำเร็จมรรคผลอันใด สมตามความประสงค์ไม่ เพราะถูกวิตกสาม คือ กามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก เข้าครอบงำ จึงกลับมาเฝ้ากราบทูลเนื้อความนั้นให้พระองค์ทรงทราบ เมื่อท่านนั่งกราบทูลเรื่องราวของตนอย่างนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงธรรม อันเป็นสัปปายะสำหรับบ่มวิมุตติแก่เธอ จึงทรงแสดงพระธรรมเทศนามีความโดยสรุปดังนี้
ดูก่อนเมฆิยะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี นี้เป็นธรรมประการที่หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สำรวมระวังในพระปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยอาจาระแลโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย นี้เป็นธรรมประการที่สอง เป็นผู้ได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งกถาเครื่องขัดเกลากิเลส เป็นไปเพื่อเป็นที่สบายในการเปิดจิต เพื่อเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อเข้าไปสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัส